ตอนนี้ผมก็ได้งานแบดสามตัวมา แล้วก็ได้หกสิบหกบาท นี่นะ หกสิบหกบาท แบดสามตัวเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเรายกเลิกไอตัวงานนี้ไปอ่ะ เราจะได้กี่บาทเนาะ เพราะว่าเออ ไปส่งไกลขนาดนี้แล้วก็ต้องแวะไปรับ นี่หนึ่งสองสามสามล้านแล้วค่อยไปส่งอีก เออ ป่ะ เดี๋ยวลองยกเลิกดูนะว่า เราจะเหลือจากหกสิบหกบาท เราจะเหลืออยู่กี่บาท ก็กดตรงนี้ นี่ นี่นะ ยกเลิก อ้างไปนะทุกคน อ่ะ อ้างอ้างไปนะฮะ ยกเลิก ปุ๊บ นี่ ตอนนี้ก็เหลือสองงาน ได้สี่สิบบาท อ่ะ จากหกสิบหกบาทก็เหลือสี่สิบบาท แต่ว่าสองงานนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ ก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ ก็ถือว่าแบบโดนหักไปกี่บาท สี่สิบ หกสิบหก ไปส่งไกลขนาดนั้น แล้วก็แวะรับอีกบวกมายี่สิบหกบาท เออ ก็ถือว่าจบงานแล้วเราค่อยรับต่อแถวนี้ดีกว่าเนาะ นี่มาถึงก็ได้รับอาหารเลย ที่ผมยกเลิกไปเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบว่าเปอร์เซ็นต์การรับงาน เปอร์เซ็นต์การยกเลิกงานอะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่าไม่ได้เก็บ incentive เออ แล้วทุกคนว่า เฮ้ย ถ้าเป็นทุกคนอ่ะ จะยกเลิกไหม งานแบบนี้ หรือว่าวิ่งไปเลยหกงาน หกงาน สามงาน เออ สามงาน หกจุด ไป เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า